เมื่อคิดอย่างนั้น นางจึงใช้มือข้างหนึ่งยกเขาขึ้นมา เปลี่ยนผ้าปูเตียงกับแผ่นรอง แล้ววางเขาลง พร้อมห่มผ้านวมผืนใหม่ให้ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ นางก็หอบอย่างหมดแรง อดไม่ได้ที่จะเท้าเอวพลางบ่นพึมพำ ท่านควรจะขอบคุณข้าบ้างนะ ทำไมถึงนอนนิ่งขนาดนี้ หรือว่าใกล้จะสู่ขีดแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดติดตลกของนาง ลูกกระเดือกของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อย ก่อนเอ่ยพูดบางอย่างที่ทำให้ลั่วหลันแทบสำลัก ไสหัวไป ลั่วหลันมองเขาด้วยความประหลาดใจ โดยไม่โกรธที่ถูกไล่สักนิด แต่กลับตื่นเต้นที่เขาพูดได้มากกว่า นางเดินตรงไปที่เตียงอีกครั้ง พลางเพ่งมองใบหน้าซีดราวกับกระดาษ นี่ท่านพูด หรือว่า ลืมตาได้ไหม ชายคนนั้นยังคงหลับตาแน่น พร้อมกับเอียงศีรษะไปอีกฝั่ง ทันใดนั้นลั่วหลันก็ตระหนักได้ว่า ชายคนนี้จะต้องมีศักดิ์ศรีค้ำคอแน่ๆ คำพูดเมื่อครู่ของนางอาจรุนแรงไปหน่อย นางจึงเอียงศีรษะครุ่นคิดอย่างกังวล ก่อนจะโน้มตัวเข้าไปกระซิบเบาๆ ยุ้ยหว่อง ข้าไม่สนหรอกนะ ว่าตอนนี้ท่านป่วย หรือมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ข้าเป็นชายาของท่านแล้ว ข้ามีนามว่า สุยลั่วหลัน เรียกข้าว่าลั่วหลัน หรือหลันเอ๋อก็ได้ ต่อไปนี้ข้าจะเป็นคนดูแลท่านเอง ทันทีที่พูดจบ ชายคนนั้นก็พ่นลมอย่างเย็นชาและคร่ำครวญด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง คนใกล้ตายอย่างข้า คู่ควรที่จะมีชายาด้วยหรือ บอกมาตรงๆเถอะ ว่าเจ้าเข้าใกล้ข้าเช่นนี้ มีจุดประสงค์ใด นี่เขาพูดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วยังสงสัยว่านางมีจุดประสงค์อะไรอีก นางจะมีจุดประสงค์อะไรได้ นางหัวเราะเบาๆ พร้อมกับพูดด้วยเสียงดังขึ้นเล็กน้อย ท่านรู้ว่าตัวเองเป็นคนใกล้ตาย ข้าจะทำอะไรได้อีกล่ะ ขอบอกตามตรงแล้วกัน เงินรางวัล 1,000 ตำลึงที่เสด็จแม่ของท่านประทานมา ถูกป้าของข้าเอาไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้ข้าจึงเป็นคนของท่าน เรื่องทั้งหมดมีเท่านี้ นางขยับตัวเข้าไปหาเขาด้วยความรู้สึกอยากรู้ว่าหน้าตาอย่างไรหากลืมตาขึ้น แม้ว่าใบหน้าจะเต็มไปด้วยแผลเวอะหวะ แต่มองแล้วก็ยังคงดูดีไม่น้อย
ชายคนนั้นอาจสัมผัสได้ถึงลมหายใจแผ่วเบา เขาจึงลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวตัวเล็กตรงหน้าอย่างชัดเจน ดวงตาคู่นั้นเป็นประกายสดใส ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเห็นดวงดาวในค่ำคืนมืดมิด ใบหน้าเล็กเรียว คิ้วสีอ่อน ตากลมโต จมูกเล็ก และริมฝีปากบาง
ปางเป็นไปตามมาตรฐาน ลั่วหลันเองก็สบสายตาของเขาเต็มๆเช่นกัน ดวงตาคู่งามประกายแสงเย็นเยียบ ราวกับน้ำค้างแข็งที่ทำให้ทุกคนต้องตัวสั่นเทา ทว่าเบื้องหลังสายตาเฉียบคมนั้น กลับแฝงไปด้วยความสิ้นหวังและเจ็บปวด สายตาเช่นนี้ทำให้นางรู้สึกหดหู่ ไม่ใช่เห็นใจในแบบชายหญิง แต่เป็นความทุกข์ที่ไม่อยากเห็นคนไข้ต้องทุกข์ทรมาน ข้า แม้ว่านางจะเป็นคนทะลุมิติแห่งกาลเวลามาหลายพันปี แต่ยังคงทำอะไรถูกเมื่อสบสายตากับเขาเช่นนี้ ก่อนจะรีบขยับตัวถอยห่างจากเขา ขณะที่ชายคนนั้นเบือนหน้าไปทางอื่น พลางเอ่ยว่า ไสหัวไป ปล่อยให้ข้าตาย ปล่อยให้ข้าตาย อยู่ดีๆ เขากลับสูญเสียการควบคุมทางอารมณ์ ลั่วหลันรู้สึกว่าถ้าเขาขยับตัวได้ คงจะกระโดดขึ้นมาเตะนางออกไปนานแล้ว แต่เขาขยับตัวไม่ได้ นางจึงยืนมองเขาอยู่ไม่ไกล และปล่อยให้ด่างทออยู่อย่างนั้น ทันใดนั้นเขาก็หันศีรษะมามองนางด้วยสายตาวิงวอน ได้โปรด ปล่อยให้ข้าตาย แทงข้าเลย ความปรารถนานี้อัดอั้นอยู่ในใจของเขามานาน แต่ไม่มีผู้ใดทำให้เขาสมปรารถนาเลยสักคน